สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับผมวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Among Us นะครับผม ก็เห็นยูทูบเบอร์หลายๆคนเขาเล่นเขา cast กัน พี่ก็เลยอยากจะมาลองเล่นบ้าง ก็เห็นมันสนุกดีนะ พี่ก็ลองเล่นไปหลายตาแล้วแหละเออแบบว่าเออมันมันมันก็แปลกแปลกดีนะครับผมไม่เหมือนแบบ เกมที่เราเคยเล่นกันนะครับผมมันเป็นเกมแนวสืบคดีสืบสวนนะครับผม นะครับโอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราจะไปกดใน Public หรือว่าเกมสาธารณะนั่นเองนะครับผมคืออันนี้บอกไว้ก่อนเลยพี่มาเล่นคนเดียวนะครับผมไม่มีเพื่อนมาเลยนะฮะก็คือแบบสุ่มไปเล่นเอานะฮะ แล้วก็เวลาจะคุยกันก็ต้องพิมพ์เอานะครับ <laughs> ซึ่งมันเป็นอะไรที่ยากลำบากชิบหาย เพราะว่าพี่เนี่ยคุยภาษาอังกฤษไม่เป็นเออชิบหายนะครับผมโอเคตอนนี้เราก็กดเข้าห้องมาแล้ว ผมจะเข้าไปที่ห้องแรกนะ มันจะมีให้เลือกเล่นนะครับผมว่า แต่ละห้องอ่ะจะมีให้มีฆาตกรกี่คนจะให้มีสามคนก็ได้สองคนก็ได้หรือว่าคนเดียวก็ได้ แต่ผมเลือกสองคนนะกำลังพอดีเลยนะโอเคเฮ้ยอีกคนเดียวไม่รออีกคนเดียวหรอวะเก้าคนนะ ผมขอเป็นฆาตกรเถอะ โอ้ ได้เป็นผู้รอดชีวิตเฮ้ยอยากเป็นฆาตกรบ้างคือเล่นมาหลายตาแล้วได้เป็นแต่ผู้เอาตัวรอด ภารกิจแรกของเราอยู่ที่ห้อง cafeteria นั่นก็คือการดาวน์โหลดไฟล์ โอเคครับผมเฮ้ยสีม่วงมาทำอะไรแวบๆอย่านะ โอเค ต่อไปมันชี้ไปที่ด้านล่าง น่าจะเป็นภารกิจอัปโหลดไฟล์เหมือนกันนะ อ่าฮะใช่ เฮ้ยเมื่อกี้เมื่อกี้ใครวิ่งสวนเราขึ้นไป สีขาวใช่ไหมเมื่อกี้นี่ ตอนนี้เราอยู่ที่ห้องแอดมินนะครับผมนะ โอเคเดี๋ยวผมขอดูไอ้ แผนที่ เฮ้ยสีฟ้ามา อย่านะ อืมไม่มีไม่ไม่ไม่มีอะไรวะ โอ้โหภารกิจรูดบัตรนี่บอกเลยโคตรยาก <laughs> คือรูดวันนี้จะเสร็จไหมทำไมมันรูดยากจังวะ อือ เฮ้ยอืมกดไปห้ารอบแล้วมันยังไม่ได้ <laughs> อะไรวะเนี่ยเบาๆ เอ้า สีม่วง เห็นไหมเนี่ยโอ้โหมึงไปยืนอัพโหลดไฟล์ดาวน์โหลดไฟล์สบายใจเฉิบเลยชิบหาย เห็นไหมเนี่ยโอ้ย ถามจริง เอาเอา โอ้ กว่ามึงจะโหวตได้ชิบหายฆาตกรแม่งวิ่งไปถึงไหนละโอ้โหดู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 ว่าเขาจะคุยอะไรกัน อ๋อสีฟ้าบอกที่ไหนเอาเงียบไม่มีใครตอบ สีขาวบอกที่ไหนนะครับผมโอ้โหสีชมพูโหวตเลยครับ โหวตหรือ skip เนี่ยโหวตใคร โอ้โหแล้วแบบว่าสีม่วงไม่พูดไม่จาอะไรเลยนะ โอ้โหไม่เห็นจริงๆเหรอวะ เออสีดำโหวตสีดำดิ โอ้โหกว่ามันจะพิมพ์ได้เขาโหวต skip กันไปหมดละ <laughs> โอ้ยกูอยากจะบ้าตายทีมบ้าบอคอแตก โอ้โห ตายฟรีอย่างนี้ผมตายฟรีเลยนะเนี่ยอย่าบอกนะว่ามีศพเกิดขึ้นอีก แล้วมายืนอยู่สามคนอะไรตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าต้องมีฆาตกรแฝงตัวอยู่ในนี้หนึ่งคนแน่นอนเลย อ่าฮะ นั่นไง <laughs> เฮ้ยไม่เห็นจริงๆเหรอวะโอ้โหสีม่วงโง่จังไอ้เชี่ย เห็นแล้วมันไส้ชิบหายเลยโอเคท่านผู้ชมตาเมื่อกี้ก็ ผมทนดูไม่ได้จริงๆเลย คือแบบเล่นแบบโอ้โหสีม่วงแบบ มันขัดใจผมชิบหายเลย โอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปเล่นกันดูอีกสักตาหนึ่งนะครับคือมันไม่เห็นจริงๆเนี่ยว่าตาเมื่อกี้เนี่ย คือแบบ ไอ้ฆาตกรมันฆ่าต่อหน้าต่อตาสองครั้งแล้วสีม่วงมันก็ยืนมือแบบโอ้ โห โอ้โหมึงจะมาก็มาดื้อๆอย่างนี้เลยยังไม่พร้อมเลย อ่าได้เป็นผู้รอดชีวิตอีกแล้ว ได้เป็นผู้เอาตัวรอดอีกแล้ว สีดำเดินแปลกๆนะสีดำ โอเคภารกิจแรกเราจะไปทำที่ห้องเวพอนเป็นการดาวน์โหลดไฟล์ อืมเราต้องจับตาดูดีๆนะว่าใครผ่านไปผ่านมา อืมสีขาวเฮ้ย เอาแล้วผีมันเริ่มเปิดฉากแล้ว เอาอยู่แล้วอยู่ห้องแอดมินไม่มีใครอยู่เลยเหรอ ไม่กองกันอยู่ห้องข้างบนหมด ผมกลัวผมมาคนเดียวเฮ้ยสีม่วงยา เฮ้ยตกใจ โอเคเรามาอัปโหลดไฟล์ต่อ โอ้ภารกิจนี้มันต้องไปดาวน์โหลดไฟล์อยู่ที่ด้านบนแล้วก็มาอัปโหลดที่ด้านล่าง อืมคือภารกิจมันจะต่อเนื่องกันอย่างนี้ใช่ไหม คิดว่านะ โอเคเอาภารกิจนี้อีกแล้ว <laughs> โอ้รูดบัตรอยากจะบ้าตายทำไมมันรูดยากอะไรอย่างนี้อืมเบาๆเบาๆชืดเออนั่นแหละ เริ่มชำนาญขึ้นมาหน่อย อ่ะฮะ ไปไหนต่อกันดี เฮ้ย อุ้ยวิ่งมาอย่างนี้น่ากลัว ผมไม่อยากไปสองคนเลยวะ อะ สีขาวใต้ครับ สีแดงเป็นคนเจอล่าสุดผมเห็นสีขาววิ่งมาอ่าด้านขวาคือวิ่งมาไอ ทางที่ผมวิ่งขึ้นมาเมื่อกี้นี่ อื ใน Security อ่ะ Security Security มันห้องอ่าห้องดูกล้องเลยโอ้โหคนละฝั่งกันเลย อ่าผมอยู่ห้อง cafeteria ผมต้องตอบไปว่า อ่าผมอยู่ห้อง I was in cafeteria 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 อ่าฮะกดไปเลย I was in cafeteria สีม่วงบอกว่าอะไรวะนะ in นานาวีอะไรวะ navigation ผมไม่แน่ใจผมขอ skip แล้วกันครับ แต่ผม ผมสงสัยสีแดงว่ะทุกคน ไม่รู้เหมือนกันผมจำไม่ได้ เพราะว่ามันนานมาแล้วสีแดงบอก skip skip ก็ skip <laughs> แล้วสีม่วงไปโหวตสีแดงเนี่ยสงสัยจะแบบว่าสงสัยสีแดงนะ แล้วฆาตกรยังไม่ตายสักคนหนึ่งแล้วแบบว่าเพื่อนตายฟรี อย่างนี้ไม่ได้ครับผมโอ้โหเราต้องเข้าไปที่ห้อง navigation ไปทำภารกิจต่อเอาไม่ใช่ห้องนี้นี่หว่าอันนี้ไม่ห้องนิ้ว อย่านะสีแดงอย่านะ ผมกลัวสีแดงว่ะทุกคน แปดศูนย์หนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดอ้าวเสร็จแล้วนี่หว่า ผมรู้สึกระแวงสีแดงมากเลยอ่าภารกิจโยงสายไฟ อืมอ่า เหลืออะไรบ้าง เหลือ ทิ้งขยะเหรอหรือว่าอัปโหลดไฟล์ โอ้โหแบบ task ขึ้นเร็วมาก เออ task คืออะไรท่านผู้ชมคนจะสงสัย task ก็คือ ภารกิจที่ให้เราทำนะผมถ้าเราทำเสร็จทั้งหมดก็คือเราจะ รอดนะครับ โอเคโยงสายไฟนี่หว่าโอเค ไม่ยาก โอเคเราจะไปหาเพื่อนเอ๊ะเหลือเหลืออีกภารกิจหนึ่งที่ห้อง Security แล้วใครดูกล้องอยู่วะนะ เอ๊ะ เอ้ยสีแดงเอ้ย เอ้ย เปล่านะผมเปล่านะ ผมมาจากห้องผมมาจาก cafeteria นะผมไม่รู้นะเนี่ย เมื่อเมื่อกี้สีอะไรตาย brown อะ สีน้ำตาลตาย black สีเขียวบอกสีดำนะผม เอ เค เอ เค คืออะไรวะอ่าสีดำบอกว่าอะไรวะนะ I was away in security สีดำบอก บอกอยู่ในห้องอ่าดูห้อง security ตลอดสีดำบอกว่าอยู่ในห้อง security ตลอด เอ เค is imposter imposter เอ เค คือใครวะมันคือใคร เอ เค เนี่ย อ๋อสีดำ proof สีเขียว proof Why come on believe me เชื่อฉัน สีดำบอกเชื่อ สีแดงบอกอะไรวะเนี่ย He is with me อ๋อ สีแดงบอกสีดำอยู่กับสีแดง No he's my friend I saw believe me I saw It's not me vote Nami ใครวะคือนามิสีเขียวอ่ะ ผมว่าสีสีสีแดงไม่น่าจะใช่ สีแดงก็เพิ่งวิ่งขึ้นมาเมื่อกี้ ผมขอ skip ละกันนะครับ ผมไม่มั่นใจเลยวะอ่าซาก้า แล้วมันเรียกชื่อกันเนี่ยนะอ่าฮ่า <laughs> สีดำไปครับผมไม่ไปฮะ ไม่รู้ว่าจะเป็นฆาตกรหรือคนดี อ่าอย่านะ อย่าตุกติกนะ สีดำไปแล้วหนึ่งครับ ฆาตกรไปแล้วหนึ่งเหลืออีกแค่คนเดียว อ๋อ ผมว่าสีเขียวแน่เลยวะเมื่อกี้เห็นเขาหยุดหยุดเดินนะ หยุดเดินเพื่อที่จะกดให้ออกซิเจนมันขึ้นอย่างนี้แล้วเราเราจะทำให้เราแยกทางจากเพื่อน แล้วก็มันจะวิ่งมาไล่ฆ่าอ้าวไม่กดด้วย อ๋อ กดแล้วกดแล้ว อย่านะโอ้มาสองคนนะโอเคเราจะตามเพื่อนไปนะครับ เอาโหวตอะไรเนี่ย อะไรครับเนี่ย สีเขียวบอกสีแดง <laughs> ผมก็ตอบกลับไปว่า คุณแน่ใจไหม สีแดงบอกทำไมต้องเป็นกู He went He went คืออะไรไหม vent ก็คือท่อหรือเปล่าวะ ไม่ใช่ท่อเขาเรียกว่าอะไร เออท่อ Why any poop No I saw อะไร I saw I saw มันคืออะไรวะท่านผู้ชมผมโง่จริงขอไปท่านผู้ชมด้วยครับสีม่วงบอกโอเค I was with Angelo I ฉันบอกว่าฉันอยู่กับขาวและสีเหลืองนั่นก็คือผมเอาไม่ใช่สีขาว I was with yellow สีแดงบอกอยู่กับ yellow Yellow is red with you No <laughs> สีม่วงบอกสีแดงอยู่กับผมจริงไหม ผมบอกไม่ฮะ <laughs> โอเคโดนแน่สีแดงโดนแน่ คือเมื่อกี้ผมวิ่งมาคนเดียวเว้ย เมื่อกี้ผมเพิ่งไปไอปิดออกซิเจน ฉันวิ่ง อ๋อ สีแดงบอกไอมาวิ่งมาเจอกับผมเมื่อกี้ไง วิ่งมาเจอกับผม อะไรวะอ่าฮะ <laughs> อย่า แม่มีการเล่นตุกติกนะ สีแดงอย่านะ ไม่เอาแบบนี้ ก็ชนะแบบ แบบโคนันยอดนักสืบจริงๆครับผม คือต้องบอกเลยว่าพี่เนี่ยไม่เป็นภาษาอังกฤษเลยนะครับทุกคนแต่พี่ก็พอเล่นถูๆไทยๆได้นะครับผม แบบว่าโอเค yes no โอเคอย่างเดียว <laughs> คือ คือพูดอะไรแบบพูดไม่เป็นนะเออพิมพ์ไม่เป็น โอเคแต่ก็ชนะนะเออแต่พี่ก็แบบตอบโต้ได้นะเออเอาเรื่องอยู่นะเอาเรื่องอยู่นะ โอเคนะครับท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็ เป็นคลิปแรกที่ผมมาเล่นอ่ะ Among Us นะครับท่านผู้ชมถ้าท่านผู้ชมชอบหรือว่าถูกใจคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์พี่ด้วยนะครับผมนะถ้าอยากให้พี่ทำต่อเดี๋ยวพี่จะมาทำให้อีกนะครับผมถ้าท่านผู้ชมดูแล้วสนุกนะแต่ถ้าไม่สนุกผมก็ไม่ทำโอเคนะครับทุกคนวันนี้ ราตรีสวัสดิ์สวีดัสสวัสดีครับ